โรงเรียนจตุราชพิทยาคม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนจตุราชพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบหก หมู่ที่ เก้า ตำบลแสลงพันธ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สามงาน แปดสิบเก้า ตารางวา เขตพื้นที่บริการได้แก่ ตำบลแสลงพันธ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ และตำบลหนองบัวโคก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนจตุราชพิทยาคม เป็นสถาบันหลักทางการศึกษาของท้องถิ่นที่มีคุณภาพมาตรฐาน สู่การเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนคือ สีเทา แดง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันบริหารงานโดย นายประชาธิปัตย์ ประภาสโนบล ผู้อำนวยการโรงเรียนจตุราชพิทยาคม ภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน นักเรียนชาย หนึ่งร้อยสิบสอง คน นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสอง คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน
การดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ นโยบายที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ สร้างความรู้ความเข้าใจ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในสถานศึกษา โดยบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และนำไปสู่ความยั่งยืน ส่งเสริม สนับสนุน การจัดกิจกรรมที่น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข และมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นโยบายที่ สอง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่มีความยืดหยุ่นในสังคมร่วมสมัย สร้าง พัฒนา จัดหานวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย นโยบายที่ สาม ปรับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมให้สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษา ที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning และการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พื้นฐาน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมพัฒนา ต่อยอดแนวปฏิบัติที่ดีในการจัดการศึกษา ของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนากิจกรรม การอ่านให้เป็นวิธีปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนค้นหา และพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต หรือ Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn นโยบายที่ สี่ ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ สร้างผู้นำโดยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่น ๆ ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นโยบายที่ ห้า พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดการศึกษารวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุน เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการและความช่วยเหลือทางการศึกษา ปรับแนวทางการจัดการเรียนการสอน การวัดและการประเมินผล ที่มีความยืดหยุ่นสำหรับเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นิเทศ กำกับ ติดตามโดยร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน นโยบายที่ หก ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ พัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และด้านอื่น ๆ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะแห่งอนาคต อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สู่ความเป็นสากล และเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต ยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามกรอบการประเมินพิซซ่า สองพันยี่สิบเก้า นโยบายที่ เจ็ด พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ สนับสนุนการจัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และด้านอื่น ๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษ และซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ สร้างองค์ความรู้ในการรับมือกับภัยสี่กลุ่ม ให้แก่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้
นโยบายที่ แปด เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกัน เฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และการฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิต สามารถพึ่งตนเองได้ นโยบายที่ เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาให้มีความรู้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ และมีทักษะในการบริหารสถานการณ์ พัฒนาสมรรถนะครูด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีที่ทันสมัย จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็น พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก นโยบายที่ สิบ การจัดการเรียนรู้และวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะ โคชชิ่ง และส่งเสริมความสามารถอย่างรอบด้าน และมีการสื่อสารกับผู้ปกครอง พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการและความก้าวหน้าเป็นรายบุคคล โดยการจัดทำแฟ้มสะสมงาน พอร์ตโฟลิโอ นิเทศกำกับติดตามการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และการวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นพัฒนาการตามศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล นโยบายที่ สิบเอ็ด พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ พัฒนาการบริหารจัดการหน่วยงานในทุกระดับให้มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพ ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ จัดหาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีความปลอดภัยให้กับสถานศึกษา ปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณและกฎหมายให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาการสื่อสารองค์กร การประชาสัมพันธ์ การผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์สถานศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย การดำเนินงานตามนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win หนึ่ง ลดภาระงานครู ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น ลดการรายงานข้อมูลที่ซ้ำซ้อน และลดการประมาณของสถานศึกษา เพื่อให้ครูมีเวลาจัดการเรียนการสอนและพัฒนาตนเอง สอง เพิ่มสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดสวัสดิการบ้านพักครู ซ่อมแซมบ้านพักครู โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และดำเนินการสรรหา บรรจุ แต่งตั้ง โยกย้ายครู โดยยึดถือตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส สาม ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณธรรม ส่งเสริมพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถส่งเสริมสนับสนุน จัดการและประเมินผลตามศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมประชาธิปไตย ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ผ่านโครงการประเมินผลนักเรียนเพื่อพัฒนาสมรรถนะ ความฉลาดรู้สามด้าน การอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ พิซซ่า ส่งเสริมการมีจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ
ด้านรางวัลความภาคภูมิใจ มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับผ่านดี ลำดับที่ สิบสาม มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม ลำดับที่หนึ่ง ได้รับรางวัลเกียรติบัตร โรงเรียนต้นแบบ โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเกียรติบัตร โรงเรียนต้นแบบ โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศการประดิษฐ์กระทงเล็ก งานมหกรรมท่องเที่ยวลำปลายมาศ เมืองน่าอยู่ ณ เทศบาลตำบลลำปลายมาศ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดแข่งขันประดิษฐ์พานบายสีใบตอง งานมหกรรมท่องเที่ยวลำปลายมาศ เมืองน่าอยู่ ณ เทศบาลตำบลลำปลายมาศ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับเกียรติบัตรครูดี จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดบุรีรัมย์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จำนวน สาม คน คือ หนึ่ง นายวิชยพงษ์แสนเขื่อนแก้ว สอง นางสาวกุลิศราครองชื่น สาม นางสาวนุชนาถโพจันดี ได้รับเกียรติบัตรครูดีศรีสพมบุรีรัมย์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จำนวน สอง คน คือ หนึ่ง นางสาวกุลิศราครองชื่น ตำแหน่งครู สอง นางสาวพัตราพรสมบูรณ์ ตำแหน่งพนักงานราชการ ได้รับเกียรติบัตรในโครงการครูดีศรีสพมบุรีรัมย์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ จำนวนหนึ่งคนคือ นายอภิวัฒน์เนาวิรัตน์ ผลการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง แปด รายการ รางวัลเหรียญเงิน หนึ่ง รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นม สี่ถึงหก การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับชั้นม สี่ถึงหก การประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง ระดับชั้นม สี่ถึงหก การประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย ระดับชั้นม สี่ถึงหก การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม การแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม การแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นม สี่ถึงหก ได้รับรางวัลเหรียญเงินได้แก่ การประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม นางสาวพิชยาสุขประเสริฐ ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นเลิศรุ่นที่ สามสิบสอง ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี